หล่อมากแต่ไม่ใช่สเปคค่ะ เจนนี่BlackPink เผยว่าหนุ่มคนนี้ไม่ใช่สเปคของเธอแม้ว่าเขาจะหล่อมากก็ตาม เจนนี่BlackPink นะครับมีสเปคผู้ชายในอุดมคติแบบชัดเจนนะครับ และเจนนี่เนี่ยก็เคยพูดเรื่องนี้ในรายการ Knowing Brothers นะครับ และเธอเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้คำนึงถึงเรื่องหน้าตาเนี่ยเป็นอันดับแรก แต่เธอชอบผู้ชายที่นิสัยมากกว่า เจนนี่นะครับได้พูดในรายการว่าฉันไม่ค่อยแคร์เรื่องหน้าตาค่ะ หน้าตาไม่หล่อก็ไม่เป็นไรนะ เจนนี่ยังบอกอีกว่านะสมาชิกรายการ Knowing Brothers เนี่ยไม่ใช่สเปคของเธอเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคิมฮีซอนนะครับแห่งวง Super Junior เนี่ยยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะ เจนนี่เองเนี่ยยอมรับว่าเขาแน่หน้าตาดีเขาเหมือนออกมาจากหนังสือการ์ตูนเลยทีเดียวค่ะ เจนนี่เนี่ยยังพูดต่อท้ายว่าแต่ฉันไม่ได้อ่านหนังสือการ์ตูน สมาชิกในวงก็ยืนยันว่าเจนนี่เนี่ยไม่อ่านหนังสือการ์ตูนจริงๆนะทำให้เธอไม่ค่อยแคร์ผู้ชายที่มีลุคโดดเด่นเท่าไหร่ เรื่องนี้เนี่ยทำให้สมาชิกในรายการเนี่ยหัวเราะ เพราะคิมฮีซอนเนี่ยเป็นสมาชิกที่ได้รับความนิยมค่อนข้างดี มาเจอแบบนี้เนี่ยก็แอบหัวเราะเยาะกันนิดหน่อยแล้วกันนะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน